สวัสดีครับ อยู่กับผมเวสจาก Lexbike และนี่ครับบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคย เราอยู่กันที่ประเทศไต้หวันครับ วันนี้ผมจะพามางานจักรยาน 1 ใน 3 งานที่ใหญ่ที่สุดในโลก Taipei Cycle Show ไปดูกันเลย ท่านที่ไม่เคยมานะครับ เวลามาครั้งแรกเนาะเข้ามาปุ๊บมา register หรือ register จากที่บ้านมาเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณเป็น feel แบบร้านค้าการค้าอย่างเงี้ยคุณก็ทำปุ๊บหน้าร้านเขาจะเป็น ticket print มาให้คุณมีชื่อองค์กรแบบนี้เลย อย่างนี้ก็จะมีของเราเลย Lexbike เฟี้ยวสุดๆ ยังไงเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในครับ ไป นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับบูธยาสูจิโร่ครับ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรถเหล็กนะ ที่เขาเคยทำรถเหล็กเบาที่สุดในโลก คือ road bike ที่เป็นตัว steel ที่เป็น chromoly เนี่ย หนักแค่5โล9เท่านั้นนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์รถเหล็กที่ควบคู่มากับพวกมิยาตะ หรือว่าเหล็กที่คุณภาพแบบดีแบบมากๆนะครับ ในโลกนี้อีกแบรนด์หนึ่งเลย นี่ครับ เราอยู่กับแบรนด์ TSB Technology นะครับ คุณอาจจะมองเผินๆว่าเหมือนมันเป็นเฟรมไทเทเนียมธรรมดา แต่ผมจะบอกอะไรให้ หลังผมนะ มันเป็นเฟรมไทเทเนียมที่มีการ printing เป็น 3D ทั้งเฟรมครับ แล้วคุณคิดดูใน cost ที่แบบราคาน่าคบมากเลยอะ เมืองนอกนี่ผมว่าแฮนด์ 3D print อันหนึ่ง3-4 แสนนะ ซื้อเฟรมได้เลยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรเจ๋งๆมั่ง และนี่อีกแบรนด์หนึ่งครับ ใครที่ทันนะ สูบกิโยนั่นเองตัวละ 500 บูธ5 ล้านเลยนะครับบูธนี้บอกเลยว่าบูธสวยของครบจริงๆ นี่ครับเราอยู่กับอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะ ของแต่งระดับตำนาน ใครอยู่ในวงการมาเกิน 7 ปีนะ ต้องรู้จัก KCNC พวกนี้เป็นอะไร เรียกว่า super light ในพวกแบบ rim brake แล้วก็พวกชุดกระโหลกของเขาเนี่ยจะเน้นขึ้นแล้วก็เบาราคาไม่แพงมากทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแผ่นกล้องให้ดูสวยๆ อันนี้ครับ นี่คือแบรนด์เขาเขียนว่าอะไรนะ B v a t o นะถามว่าเขาขายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ spare part สำหรับ Di2 นะครับ ตัวแปลงแบตใส่ในหลักอาน หลักอานคุณอาจจะเก็บแบตได้เรียบร้อยขึ้นแล้วก็แน่นมากนะครับ ไม่หลุด นี่พวก chain mount ต่างๆ ใส่ chain guide โซ่ ตัวแปลงตัวใบ disc flat mount post mount มีหมดเลยอ่ะ ผมแบบสุดอ่ะ มีทุกอย่างอ่ะ นี่ครับ อยู่ที่บูธ Profile Design ใครๆก็น่าจะรู้จักเนาะแบรนด์ handlebar ที่เรียกว่าคุณภาพดี ราคาครบได้ มีแปลง pattern ได้ทุกแบบอะตั้งแต่พวกคอ integrate บางรุ่นก็มีนะ คอธรรมดาก็มี ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่ aero bar รถไตรกีฬารถ time trial นั่นเองดีไซน์จะค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่จริงๆบ้านเราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ แต่แบบพวกงานใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นในบ้านเรานะเดี๋ยวผมให้ดู โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับวันที่ 2 แล้วนะครับ กับไต้หวัน Bike Show นะครับผมทั้งหมดนะที่อยู่ใน hall ชั้นบนนะจะเป็น interbrand จากพวกทางญี่ปุ่นและยุโรปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น super brand ของไต้หวันต่างๆ โรงงานใหญ่ๆนะ จากเมื่อวานอาจจะเป็นแบบย่อยๆ วันนี้เดี๋ยวจะจัดเต็มกว่าเดิมยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในตัวงานไต้หวัน Bike Show ตอนนี้เป็นชั้น 3 นะครับ จะเป็น interbrand ทั้งหมดเลย นี่เปิดมาก็เจอบูธโฮปเลย ซึ่งจริงๆเป็นแบรนด์จักรยานชั้นนำเยอะมากนะครับ ส่วนโซนทางเนี้ยเดี๋ยวกล้อง pan ไปนิดนึง จะเป็น Bike Vision คือที่เรียกว่าอะไร เป็นเหมือน innovation ภาพรวมของโลกเนี้ยเขาจะมีพวกคนที่วิจัยหรือแบบสมาคมในระดับโลกอ่ะมาแบบแนะนำพูดแนะนำเนาะ แล้วก็มีแบรนด์ Carrera ทางนู้นมีจริงๆมีCervelo มีอีกเยอะครับแบรนด์ยุโรปมาอยู่ที่นี่หลายแบรนด์จริงๆ เดี๋ยวเราจะ scope ให้ดูเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เคยมาผมบอกเลย ว้าว แน่นอน
All right, so Steve Fenton over here, he got his start as a pro racer in the UK as a child, as a young guy in his early teens, just racing, racing, racing for many years. And then he learned how to work on bikes. He learned how to build bicycle wheels, build bicycle frames, and he's been doing that in his home, out of his basement, for many, many years. Eventually, it started getting to become a larger company, larger and larger, but he started there in the UK, and then he had his own brand, which he developed with a friend in the UK. And then he started to move over more to Asia, and he met this family. He's the oldest son, and he met the Chen family, and they started to do production here in Taiwan.
Yeah.
He taught them everything they know about how to build wheels properly. They had a factory, they had the facilities to do it, but he brought the know-how and the experience. And so now you have this perfect fusion here in Taiwan of UK skill and UK know-how brought together with Taiwan efficiency and Taiwan insistence on quality. So that's what you see here in our lineup,
Yeah.
is you see all hand-built wheels. Everything is completely hand-built
No.
in our factories here in Taiwan. And when you look here, you'll see the higher end stuff all the way down to our entry level and options. So every level of the market is covered. But what's really special is everything, even the cheap <laughs> stuff, is 100% hand built. So you get that professional quality and that ride feel. You get that speed, that efficiency, that power transfer that you would get on a racing wheel that costs more, and even far more than that, and you get it through the entire range. So that's what makes ProLite special is, of course, everything has that same build ethic and that same build quality.
Yeah. Well, which one is it? Is your wheels in the top models?
Well, in the UK, we have been selling the Bracciano model for, I want to say, probably almost 20 years. Originally, this had a different hub and a different set of rims, and it was the A27. It was the alloy 27 millimeter option. And now it has grown and expanded, and it looks like carbon, but that is not. That is an alloy wheel.
This is the alloy wheels.
We're the only ones who have been able to do consistently 42 millimeter semi-deep dish, <laughs> but it's an aerodynamic profile alloy rim, but it performs obviously aerodynamically a lot like the carbon, but it has the advantage of being alloy.
Oh.
It's priced for alloy. It also has the reliability and kind of bang around ability of an alloy wheel. And so now we've updated it with disc brakes. We've got a brand new hub on there. We've got new technology with our hub. And so you have Instead of having pawls like this, where they go against the ratchet ring, and now these guys are side by side. So the springs hold them together. And you can feel, smooth. It's totally fine. It's really, really reliable. And what's great about it is here you have 4 points of contact. Here you have loads of points of contact. So it's incredibly durable.
Yeah.
It's incredibly reliable. All of your power is spread out through the entirety of these thrust rings, and it's a phenomenally strong and reliable wheel.
Let me try a bit. <laughs> Yeah, we're very smooth now. Yes. นี่ครับ อยู่กับเดโรซาครับ สุดยอดแบรนด์เก่าแก่มากอีกแบรนด์หนึ่งจากอิตาลีนะ รุ่นใหม่ๆออกมาก็ผมบอกเลยก็ยังโหดเหมือนเดิมนะที่เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากนะ ใครเคยดูตะคูน่องเหล็กมั่งมิโรสุจิแม่งปั่นนะลิ้นแทบจูบพื้นนะ <laughs> ที่เดโรซาถ้าใครเคยดูนะ น่าจะเป็นตัว aero ตัวท็อปของเขานะเมื่อก่อนมันใช้ชื่อโปรตอสนะแต่ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันใช้ชื่ออะไรนะครับเฮ้ยโอ้โหงานสวยนะนี่พินนินฟารีน่า SK ยังอยู่อันนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับ คือเป็นตัว super all-round ของเขาแหละแล้วเทียบเซอร์เวโลก็ผมว่า R5 แล้วกัน เทียบ Factor ก็ออสโตรตัวไม่ใช่ออสโตรเดี๋ยว O2 สวยจริงๆโคกะที่อยู่หลังผมครับหนึ่งในรถ track ที่ผมบอกเลยว่า aero ที่สุดในโลก เฟรมตัวนี้ตัวละ600,000นะครับท่านผู้ชม เห็นดอยๆ ดุมๆ อย่างนี้คันนี้ล้านกว่าบาทนะครับ ผมบอกเลยไม่ใช่เล่นๆนะครับ แม่งซุปเปอร์คาร์แห่งวงการจักรยานอีกตัวนึงเลย ดูใบซะก่อนใบผมว่าใบมี70อะลายเซ็นเนี่ย
จานข้าว
ปั่นทีนั้นน่องไหมอะนี่ผมใช้ดูล้อ Scope Arctec ว่ากันว่าตัวเนี้ยนะ ล้อรุ่นเนี้ยเป็นล้อที่ aero ที่สุดในโลกครับ ไปดูกันเลย นี่ Scope Arctec เนาะตัวนี้เป็นขอบไซส์น่าจะประมาณ 88 มิลนะ ตัวนี้น่าแบบ aero มากเลยนะครับ ข้างในก็จะมีอีกหลายไซส์เลย เทคโนโลยีตัวดุมเขาเป็นค่อนข้างเป็นแบบ forged นี่ คุณดูเป็น 3D print นะ Forget สวยมากเลยอะแบบเชี่ยแบบฉีดขึ้นมานะ ตัวหนึ่งไม่รู้ฉีดกี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยกว่าจะได้อย่างเงี้ยผมเสียวร่วงมากเลยนะครับ <laughs> ถือมือเดียวครับ จริงๆ อยากให้มาสัมผัสนะ ต่อให้คุณไม่ได้ซัพพลายเออร์คุณจะได้เห็นโลกกว้างของจักรยานที่แบบ ประเทศที่เขาแบบยังตั้งใจปั่นกันอยู่อะประเทศไทยปีนี้อาจจะแบบค่อนข้างแบบ drop ลงมาบ้างแบบพอสมควรเนาะแต่ว่าก็ที่นี่เจริญจริงๆเจริญมากๆของจักรยานเนี่ย
This bar tape is made with EVA foam,
Yeah.
with silicone printing in 3D inside.
Oh,
And we can print the designs that you want.
yeah.
If you want to your brand, it's possible too.
Oh, OEM too.
Yeah.
And yeah. Oh. นี่คือผ้าพันแฮนด์ที่เป็นเขาเรียกว่าผ้าพันแฮนด์เป็น 3D print นะครับ ออกมาเป็น 3D print แล้วก็เป็นผ้าพันแฮนด์ซิลิโคน 3D print แบบผมว่าเจ้าแรกเลยนะที่ผมเคยเห็นแบบล้ำมากในไทยยังไม่ค่อยมีด้วย เรียกว่า how many mils of this 2.5 or
This is 3 millimeters.
Oh, 3 millimeters. Oh, very nice. โอเคครับ หมดตึกแรกกันไปแล้วนะ อันนี้มาอยู่กับตึกที่ 2 บ้าง ตัวเนี้ยเหมือนเขาจะเป็นแนวแบบ innovation มี demo bike และอาจจะมี e-bike เยอะซะหน่อย แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ ไป อันนี้เราอยู่ในฮอลล์สุดท้ายของงานแล้วนะครับ ก็ยังเรียกว่าใหญ่มากๆอ่ะ แค่ฮอลล์นี้ก็ฮอลล์เดียวนะ ใหญ่กว่า Bangkok Bike Show 2เท่าแล้วนะ ผมบอกเลยว่าอยากให้มากันจริง ๆ ตัวฮอลล์เนี้ยนะ ก็จะเป็นพวกแนวแบบจักรยานแบบเป็น tech และพวกเนี้ยพวกโชว์วิศวกรรมกับ พวกแบรนด์แบบเป็น house brand ของที่นี่ก็แล้วกัน แล้วก็อาจจะมีการ open mo ต่างๆ ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยว เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยขอบคุณครับ นี่ก็เป็นโซน demo bike นะครับสมมติแบบว่าแบรนด์ไหนมีจักรยานแบบมาโชว์อย่างเงี้ยเขาจะมีให้ยืมลองปั่นก็ได้เลยก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือว่าบางท่านเนี่ยตัดสินใจนำเข้าเงี้ยแบรนด์ก็สามารถที่แบบ มาลองก่อนได้แล้วกันเพราะเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่เนาะคนที่จะทำนำเข้าอะไรเงี้ยคุณต้องซื้อทีนึงหลายสิบเฟรมคุณเสียเงินเป็นล้านอ่ะคุณก็สามารถที่จะ มาลองก่อนที่ตัดสินใจได้ว่า product เขาดีจริงหรือเปล่านั่นเองครับ โอเค สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับyour Mr.
I'm Jeff
Jeff
from JTech
โอเค
in Taiwan.
โอเคครับ อยู่กับคุณเจฟนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ตอนนี้เป็นกระแสมากนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนที่ลื่นที่สุดในโลก ผมบอกเลยว่า แล้วก็ราคาแบบคุณตกใจ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยให้นะครับ เข้ามาใกล้โอเค โอเค Let's introduce this one only.
Okay. We are JTech from Japan. So we just pop out new bearings, and it's specialized for bicycle used bearing. So our special, the special is we have like super low friction, like super like special grease lubrication, and it's really smooth for BB. So as you can see,
Yeah, I have to show. Yeah.
yeah, it's really crazy.
Okay, let me translate. โอเค นี่คือลูกปืนที่ตอนนี้ครับเขาสปอนเซอร์ให้กับตัวแบรนด์ตัวทีมเนาะเป็นทีม Jumbo Visma อยู่ คือมันลื่นมากผมกล้าการันตีว่า โอเค ถ้าตัดเรื่องแบรนด์ออก ผมว่ามันลื่นที่สุดในโลกจริง ๆ นะครับ คุณรู้ไหมลูกปืนอันเนี้ยหนึ่งตลับอะหนึ่งตลับเลยนะ ไม่มี shell ไม่มีอะไรเลย10,000 บาทครับ ต่อข้างนะครับ คู่หนึ่ง20,000ยังไม่รวมเปลือก แล้วมันลื่นมันลื่นขนาดไหน ปกติอะแบรนด์กะโหลกอะเวลาเช็คโชว์อะชอบใส่ขาจานไม่แน่นกันผมจับสังเกตหลายร้านแล้วแต่เนี่ยมันแน่นปากเลยนะ แล้วคุณดูความลื่นนะ ตัวธรรมดา อันนี้คือแน่นเท่ากันหมดนะครับเขาขันปอนเท่ากันผมถามแล้วนะ อันนี้นะครับคือกะโหลกแบบว่าลูกปืนแบบเป็นสเตนเลสแล้วกันแบบธรรมดาในท้องตลาดความลื่นก็จะประมาณนี้ ผมให้ดูโอนิเจเทคกะโหลกตัว20,000กว่าบาท อันนี้ขาจาน torque 40 นิวตันนะคุณแม่นแน่นตับอ่ะ มันรุ่นเหมือนจะหยุดพรุ่งนี้ This is super crazy, crazy.
Super crazy.
Yes.
It's really insane, insane.
Yeah, it's insane. I love it. I think I can buy it, but don't sure customer can buy it too. No, that is for us so much.
Yeah, it's pretty pricey, but the
Yes, pretty pricey, but
efficiency is really good.
yeah, if you're serious on the racing, yes, super best choice of it.
Yes, and also you can see it's the speed reducing
Yes. Yeah.
demo machine.
Yeah. นี่คือค่าความเสถียรนะครับ เมื่อเราหมุนนะครับ แล้วโชว์ว่าอันไหนอ่ะมันจะหยุดก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค
So JTEC, the blue one, and this one is CS, and from Denmark, red one, and this is original. When time goes by, the speed is gonna reduce, right?
JTEC ครับสีน้ำเงินนะฮะ สีแดงก็จะเป็นตัวกะโหลกธรรมดาของอีกแบรนด์นึงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะโหลกอุตสาหกรรมตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมีค่า friction โชว์คุณเห็นเลยของตัว JTEC นะครับ มันจะไม่ลดลงเลยนะครับ ความ stable ความ smooth มันคือแบบเวอร์มากนะครับ